สวัสดีครับ ผมอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้อั๋นจะมารีวิวคันนี้เลยนะครับกระบะที่พรีเมียมที่สุดของเรานะครับรุ่น Wildtrak นะครับตัวนี้เป็นตัว 4x4 ด้วยนะครับถือว่าเป็นรถฮอตนะครับเพราะว่ารถหายากอยู่พอสมควรเลย ลูกค้าจองเข้ามาเยอะมากๆสำหรับรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูการตกแต่งกันดีกว่านะครับว่าคันนี้นะครับเรามีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยนะครับชุดหน้าเดิมของตัว Wildtrak เนี้ยนะครับเราได้เปลี่ยนนะครับในส่วนของกันชนหน้านะครับใส่ในส่วนของชุดหน้าเป็นตัว Y นะครับตัวนี้นะครับเราได้ครอบในส่วนของกันชนหน้านะครับตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์นะครับของ Y ก็จะมีรูปสิงโตนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับแผ่นนะครับที่แปะคำว่า Y นะครับตัวนี้แล้วก็เป็นกันชนหน้าสีบรอนซ์เงินนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของจุดต่อมานะครับสำหรับในส่วนของโลโก้ด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็น กระจังหน้าแบบ FORD นะครับตัวนี้นะครับเราได้ใส่ครอบเข้ากับในส่วนของกระจังหน้าเดิมเข้าไป ก็ทำให้ตัวกระจังหน้าของเราดูโดดเด่นมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้มีมิติด้วยนะครับเพราะเป็นฟอนต์ตัวอักษรแบบนูนนะครับตัวนี้ก็เป็นในส่วนของชุด Y นะครับแล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้นะครับที่เป็นแผงรังผึ้งก็เป็นแบบเดิมๆจากโรงงานของเรานะครับจุดต่อมานะครับในส่วนของด้านข้างเลย ตัวที่โดดเด่นที่เราจะรู้ได้ไงว่ารุ่นนี้เป็นตัว 4x4 นะครับตัวนี้เราจะสังเกตจากไฟหน้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED นะครับลูกค้าสังเกตก็คือด้านในนะครับก็จะเป็นลูกแก้วนะครับแบบ 2 ลูกนะครับพร้อมกับในส่วนของบล็อกที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ2ช่องนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED นะครับไฟหน้าตัวนี้นะครับก็จะทำงานอัตโนมัติต่างๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปรับลำแสงอัตโนมัติ หาความสูงต่ำนะครับของไฟหน้าให้อัตโนมัติ เรียกว่าครบครันกันไปเลยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับในส่วนของ Daytime นะครับที่เป็นตัวไฟ C-Clamp ตัวนี้นะครับก็ทำให้ไฟหน้าเราดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับสำหรับตัวไฟ Daytime ตัวนี้ มาพร้อมกับครอบไฟหน้านะครับตัวนี้นะครับที่เป็นตรงรุ่นกับตัว Ranger เลยนะครับ จุดต่อมานะครับไฟตัดหมอกของเราตัวนี้ก็จะเป็นแบบ LED ให้ด้วยสำหรับรุ่น Wildtrak นะครับก็จะมีให้ในส่วนของคู่หน้า ด้านล่างก็มีห่วงลากจูง 2 จุดนะครับแล้วก็ในส่วนของ จุดต่อมานะครับตัวนี้นะครับสำหรับกล้องมองหน้าของเราตัวนี้นะครับกล้อง 360 องศา ถึงแม้เราเปลี่ยนกระจังหน้าทุกๆตัวนะครับกล้องหน้าก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่ตัวนี้มาพร้อมกับเลนนะครับที่มีน้ำฉีดด้วยนะครับเวลาเราเปิดที่ปัดน้ำฝนทำความสะอาดเลนให้อัตโนมัติเลยนะครับจุดต่อมาด้านบนนะครับตัวนี้เราได้ติดในส่วนของสกู๊ปนะครับเป็นทรงฟิตนะครับสัญลักษณ์ตัวนี้ก็จะเป็นรูปม้านะครับทำสีเดียวกับตัวรถคือสีดำตัดกับสีของดำด้านนะครับก็ยิ่งทำให้ตัวรถของเราดูหล่อแล้วก็ดูหนาดูแน่นขึ้นนะครับทำให้ดูรถใหญ่ขึ้นด้วยนะครับสำหรับสกู๊ปตัวนี้นะครับแล้วก็จุดต่อมาด้านข้างนะครับในส่วนของคิ้วล้อนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นชุดที่ต่อเนื่องนะครับจากชุดแต่ง Y นะครับตัวนี้เป็นคิ้วล้อสีดำด้านนะครับตัวนี้นะครับก็จะมี โลโก้คำว่า Y ด้วยนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับขนาด 20 นิ้วนะครับตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับในส่วนของยางคอสมิทนะครับตัวนี้นะครับ เดิมๆ Wildtrak ของเรานะครับก็จะเป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะครับแต่คันนี้เราได้อัปเกรดเป็นล้อขอบ 20 นะครับสำหรับรุ่น Wildtrak นะครับล้อที่จะใส่กับเขาได้นะครับก็จะเป็นล้อขนาด 18 นิ้วขึ้นไปนะครับตัวนี้มาพร้อมกับดิสเบรกนะครับพร้อมคีบระบายความร้อนให้ทั้ง 4 ล้อเลยนะครับถึงแม้เป็นรถกระบะนะครับแต่เราใช้นะครับในส่วนของดิสเบรกให้นะครับ สำหรับแรงม้าของคันนี้นะครับตัวนี้เครื่องยนต์ของเราเป็น Bi-Turbo นะครับก็จะอยู่ที่ 210 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับราคาของเจ้าคันนี้นะครับอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะครับ จุดต่อมานะครับสำหรับกระจกด้านข้างของเราตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีกาไฟนะครับตัวนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างมีไฟส่องสว่างพื้นให้ด้วยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับกล้อง 360 องศาที่บริเวณกระจกด้านข้างซ้ายขวาให้นะครับสามารถปรับเลนแบบไฟฟ้าได้นะครับพับเก็บแบบไฟฟ้าให้นะครับแล้วก็ตัวนี้มี blind spot ด้วยนะครับแจ้งเตือนรถในมุมอับให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับก็จะขึ้นไฟสีส้มๆที่กระจกด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับสำหรับจุดต่อมานะครับด้านบนนะครับราวหลังคาของเราตัวนี้เป็นราวหลังคานะครับติดตั้งมาจากโรงงานเลยของ Wildtrak สามารถใช้งานได้จริงนะครับไม่ว่าลูกค้าจะต่อในส่วนของเต็นท์นะครับหรือวาง rack หลังคานะครับเราก็มีในส่วนของรู port นะครับรองรับนะครับเพื่อการใช้งานได้เลยไม่ต้องเจาะในส่วนของ sport bar เพิ่มนะครับในส่วนของ roll bar เพิ่มนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของคิ้วกันสาดนะครับทั้ง 4 จุดเราได้ติดตั้งเพิ่มให้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับฟิล์มนะครับรอบคันของเรานะครับคันนี้นะครับ คันนี้ก็ตกแต่งนะครับสไตล์คุมโทนสีดำนะครับตัวนี้รองเบ้ามือจับเพื่อป้องกันริ้วรอยนะครับเวลาเราล้วงมือนะครับเปิดนะครับเผื่อแหวนเราอาจจะไปครูดกับตัวรถได้นะครับตัวนี้มาพร้อมกับ smart keyless สามารถสั่งล็อกรถคลายล็อกรถที่บริเวณปลายนิ้วได้เลยเพียงเรามีกุญแจอยู่ที่บริเวณตัวเรานะครับด้านล่างตัวนี้นะครับบันไดของเรานะครับสำหรับรุ่น Wildtrak ก็จะมีในส่วนของขอบด้านข้างที่เป็นสีโครเมียมนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของตัวรถกันตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของคิ้วล้อที่บริเวณหลังนะครับแล้วก็ฝาถังน้ำมันของเรานะครับตัวนี้นะครับชนิดน้ำมันของเราก็สามารถเติมดีเซลนะครับตัวนี้นะครับสูงสุดนะครับได้ถึง B20 นะครับปัจจุบันก็จะเป็นดีเซล B7 นะครับถังน้ำมันจุได้ 80 ลิตรนะครับตัวนี้ sport bar ของเรานะครับเป็นแบบดีไซน์ใหม่นะครับเป็นสีกาไฟมาพร้อมกับราวเหล็กด้านข้างนะครับที่เป็นสีเงินนะครับตัวนี้นะครับเมื่อก่อนก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟเบอร์ทั้งอันเลยนะครับแต่ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับก็ทำให้ตัวนี้แข็งแรงทนทานมากขึ้นนะครับ สำหรับบันไดด้านข้างตัวรถนะครับด้านตัวรถ Wildtrak เราก็มีมาให้แล้วนะครับตัวนี้สะดวกสบายมากเผื่อเวลาเราจะหยิบของจากบริเวณด้านข้างตัวรถก็สามารถปีนขึ้นหยิบได้เลย ไม่ต้องปีนยางเหมือนสมัยก่อนนะครับตัวนี้ก็เรียกว่าพร้อมใช้งานด้านท้ายนะครับตัวนี้ไฟ LED ของเราเป็นแบบเต็มระบบให้เลยนะครับสำหรับรุ่น Wildtrak นะครับตัวนี้มาพร้อมกับ Blind Spot ด้วย Blind Spot ทำงานยังไง เวลาเราจอดรถนะครับเราถอยนะครับใช้ถอยออกจากด้านท้ายออกไปนะครับมีรถนะครับด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยนะครับก็ขึ้นแจ้งเตือนที่กระจกให้เราด้วยนะครับตัวนี้นะครับทำงานพร้อมกับกล้องมองหลังให้ด้วยเชื่อมต่อกับหน้าจอขนาด 12 นิ้วนี่ครับกล้องมองหลังของเราเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเรียกว่าครบครันกันไปเลยสำหรับเทคโนโลยีเจ้า Wildtrak คันนี้นะครับด้านท้ายนะครับฝาปิดท้ายของเรานะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ ฝาท้าย FORD นะครับเป็นแบบสีดำนะครับตัวนี้เป็นสีดำด้านนะครับก็ทำให้ด้านท้ายของเราดูโดดเด่นนะครับแล้วก็ดูตัวรถหนาขึ้นด้วยนะครับตัวนี้นะครับด้านล่างก็จะเป็นคำว่า Ranger นะครับตัวนี้เป็นปั๊มนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เปิดรถนะครับตัวนี้นะครับฝาท้ายของเราก็จะเป็นแบบ Easy Lift ด้วยนะครับเปิดได้ง่ายมากๆเลยนะครับเปิดเบานะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็รถของเราคันนี้นะครับที่เรามีการอัปเกรดนะครับก็จะมีในส่วนของฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับที่เรามีการติดตั้งเพิ่มเข้ามานะครับตัวนี้นะครับการทำงานของเขานะครับเพียงแค่กดรีโมทนะครับฝาท้ายตัวนี้ก็จะทำงานให้อัตโนมัตินะครับตัวนี้นะครับสามารถเก็บของได้ภายในตัวรถได้นะครับก็กันน้ำได้ 95% ไม่ได้เต็ม 100% นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็สั่งปิดก็สามารถปิดได้นะครับที่รีโมทของเราอีกเช่นกันนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ช่องโวลต์ไฟนะครับสำหรับรุ่น Wildtrak ของเราก็มีโวลต์ไฟให้ 2 ช่องนะครับด้านท้ายนะครับ นี่ครับ กันชนท้ายของเรานะครับตัวนี้เดิมๆจากโรงงานเลยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุดให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในของตัวรถกันนะครับว่า Wildtrak คันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับภายในนะครับภายในของเราก็จะเป็นเบาะหนังให้นะครับเป็นปักด้ายสีส้มนะครับตัวนี้ตามสไตล์ของ Wildtrak ด้านหลังก็จะมีแอร์ให้ 2 ช่องนะครับพร้อมกับปลั๊กไฟนะครับแล้วก็ช่องโวลต์ไฟนะครับ ในการใช้งานนะครับตัวนี้ สำหรับการนั่งด้านบริเวณหลังนะครับสะดวกสบายมากๆเลยพื้นที่ห้องโดยสารของเรากว้างขวางมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตอนหน้าฝั่งผู้ขับขี่กันนะครับตัวนี้แผงด้านข้างนะครับก็จะเป็นหนังเดินด้ายสีส้มคู่นะครับพร้อมปุ่มบังคับต่างๆของตัวรถนะครับกระจกด้านข้างก็ของเราก็จะเป็นออโต้ให้ด้วยการเติมน้ำมันแค่กดคลายล็อกรถตัวนี้ก็สามารถเติมน้ำมันได้แล้วนะครับในส่วนของไฟหน้านะครับตัวนี้ของเราก็เป็นไฟหน้าออโต้ให้นะครับ เนี่ยครับเราสามารถเลือกไปที่ตัว A ปุ๊บนะครับไฟหน้าก็จะออโต้ให้ปุ่มสตาร์ทของเราก็เป็น push start ให้นะครับหน้าจอดิจิตอลของเรานะครับตัวนี้นะครับเรือนไมล์ของเราก็เป็นแบบดิจิตอลด้วยแสดงค่าต่างๆของตัวรถนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้ามาพร้อมกับปุ่ม multifunction ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ cruise control นะครับต่างๆที่เรามีมาให้นะครับล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับรับสายวางสายที่พวงมาลัยนะครับแล้วก็หน้าจอของเรานะครับหน้าจอขนาด 12 นิ้วนะครับตัวนี้รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนะครับรองรับระบบ Ford Pass แถมมีแท่นชาร์จแบบไร้สายด้วยนะครับ ใช้งานได้กับโทรศัพท์ทุก ๆ รุ่นเลยนะครับ มีช่อง USB ให้ 2 ช่องด้วยนะครับ ตัวเกียร์ของเราหัวเกียร์ก็เป็นแบบใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น 10 speed นะครับ มาพร้อมกับตัวโหมดการขับขี่นะครับ สามารถปรับนะครับโหมดการขับขี่นะครับ ไม่ว่าขับเคลื่อนแบบ 2 ล้อนะครับ 4 ล้อนะครับ 4 high 4 low นะครับ ในรอบความเร็วต่ำความเร็วสูงนะครับ ก็สามารถ ตั้งค่าได้ต่างๆนะครับ รวมถึงในส่วนของ การใช้งานนะครับทุกๆ รูปแบบนะครับ เราสามารถตั้งค่าเองได้เลยนะครับ เรียกว่าสะดวกสบายนะครับ มีฟังก์ชันรองรับทุกๆ การใช้งานนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยากได้นะครับ Wildtrak นะครับไว้ใช้งานนะครับรถกระบะนะครับที่เท่มากๆหล่อมากๆเลย มาพร้อมกับในส่วนของการตกแต่งที่ดูออกมาโดดเด่นมากๆนะครับถ้าลูกค้าอยากได้การตกแต่งแบบนี้ทักเข้ามาหาอั๋นได้เลยนะครับอั๋นมีโปรโมชั่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฟรีในส่วนของชุดแต่งนะครับหรือเป็นแบบดอกเบี้ยต่ำนะครับ 1.99 นะครับหรือออกรถใช้เงินน้อยนะครับลูกค้าอยากได้แบบไหนทักเข้ามาหาอั๋นได้เลยนะครับอั๋นจะทำให้การออกรถเป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้าให้นะครับสำหรับคลิปนี้อั๋นจบการรีวิวแล้วนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ